ชื่อไอชะ ติมุงนะคะ หรือกาซูค่ะ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสตรีชาวเลปะนาเระ กาซูนะคะ ที่จริงก็เป็นเด็กพื้นที่ 3 จังหวัดที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสอะไรมากมายเนาะ โอกาสของซูก็คือจากคนรอบข้าง โดยเฉพาะผู้ใหญ่หลายๆ คนที่เห็นว่าเราตั้งใจในการที่อยากทำให้ชุมชนเกิดความยั่งยืนในด้านของการพัฒนาหรือสันติภาพในพื้นที่ชายแดนใต้นะคะ ทำไมมันเกิดความเหลื่อมล้ำ เขามองอะไรเรายังไง จึงเป็นที่มาว่าบอกกับตัวเองวันหนึ่งอะ ถ้าเราทำงานสังคมแล้วเป็นคนหนึ่งที่ช่วยเหลือตัวเองได้ เราจะต้องเชื่อมโยงการช่วยเหลือคนอื่นให้ได้ค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสทำงานเครือข่ายกับผู้หญิงภาคประชาสังคมในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ พอไปทำงานเราเห็นว่าปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นในพื้นที่เราอะ จุดสุดท้ายคนที่แบกรับหนักที่สุดคือผู้หญิง ในความเป็นแม่ ในความเป็นลูกสาว โดยเฉพาะในเรื่องของความยุติธรรม หรือในความเจ็บปวดทั้งหลาย และต้องแบกภาระในเรื่องของค่าใช้จ่าย ปัญหาทางใจ จิตใจของผู้หญิงที่ถูกสังคมหรือสิ่งแวดล้อมตีตรา ยิ่งผู้หญิงที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแม่ม่ายหรือแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ย จะถูกสังคมตีตราว่าเป็นผู้หญิงที่บกพร่อง พอเรามาสัมผัสด้วยตัวเองอะ เรารู้ว่ามันคือความเจ็บปวดที่ลึกมาก ที่ไม่สามารถบอกให้ใครรับรู้ได้ จึงเป็นที่มาว่าจำเป็นที่จะต้องมีศูนย์หรือพื้นที่กลาง เพื่อให้เกิดการเรียนรู้หรือการแลกเปลี่ยนของวงผู้หญิง ซึ่งเราก็ได้มีการพูดคุยกับวงผู้หญิงในพื้นที่บ้านเราเอง ด้วยความที่ว่าพ่อเป็นคนที่นี่ แล้วพอกลับมาเราก็เห็นถึงผู้หญิงเปราะบางหลายๆ คนนะคะ มานั่งคุยกันว่าโดยเฉพาะช่วงโควิดตั้งแต่ปี 63 ตั้งวงคุยกัน ผู้หญิงบอกว่าเขาแบกปัญหาเยอะมาก หนึ่งคนต้องเลี้ยงลูกพิการบ้าง ต้องดูแลพ่อติดเตียงบ้าง ต้องหารายได้เพื่อเลี้ยงลูกบ้าง ลูกก็อยากให้เป็นลูกที่มีคุณภาพในด้านการศึกษา แต่รายได้ไม่เพียงพอ พลังภายในก็ต้องมี ซึ่งไม่มีใครมาเยียวยาหรือดูแลใจกัน พลังบวกที่มีในรอบด้านก็ไม่มี ก็โดนแต่คำตีตราจากชาวบ้านหรือเพื่อนบ้านว่าเราคือแม่ม่ายหรือบูแยในภาษามาลายู เป็นคำที่ง่ายๆ แต่มันส่งผลทางจิตใจของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นจุดสำคัญที่จะทำให้ผู้หญิงกลุ่มเหล่านี้นะคะ ต้องดึงศักยภาพตัวเอง แล้วก็อยากพัฒนาตัวเองมากขึ้น กลุ่มผู้หญิงของเราเลยก็จัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสตรีชาวเล ที่เราได้มานั่งตั้งวงนะรับฟังเรื่องราวของแต่ละคน เป็นการถอดบทเรียนชีวิตค่ะ เป็นกระบวนการหนึ่งที่ซูในฐานะประธานกลุ่มเนี่ยอยากให้มี เพราะที่นี่ไม่เคยมีกระบวนการแบบนี้ พอเราจัดวงแล้วก็ผู้หญิงมีกระบวนการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน เดิมที่รู้จักกันแล้วแหละ แต่รู้จักอย่างลึกซึ้งช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ แล้วก็รู้ถึงปัญหาของแต่ละครอบครัวแต่ละคนทำให้เกิดการเยียวยาจิตใจของกันและกัน แล้วซูพยายามผลักดันให้สมาชิกกลุ่มเราเรียนหนังสือ ตอนนี้สมาชิกกลุ่มหลายคนค่ะ เรียนหนังสือคือกระบวนสุดท้ายที่ซูบอก นั่นก็คือสกรหรือกศนในอดีตนะคะ ทุกคนเริ่มเรียนหนังสือ เราเห็นว่าเฮ้ย กลุ่มเรามีสมาชิกที่เห็นคุณค่าในทางการศึกษามากขึ้น เขามองคือการเป็นต้นแบบหรือแบบอย่างที่ดีให้กับ คนคนหนึ่งอ่ะมันสามารถช่วยให้เรามีความสุขได้เยอะเลยค่ะ เราอาจจะได้ไม่ได้มองว่าการที่เราเป็นอยู่ตอนนี้มันเป็นต้นแบบอะไรให้กับคนอื่น แต่ที่เรารู้ว่าเราได้ยินเสียงของทุกคนพูดว่ามีความสุขในการอยู่ด้วยกัน มีความสุขที่แลกเปลี่ยนกัน ทุกครั้งที่เขามาทำงานการ พื้นที่ปะนาเระด้วยความที่ว่า 80% ของพื้นที่ทำงานประมงเป็นหลัก เราจึงเดินเรื่องด้วยปลาหวานโรยงา เพราะเรามีปลาเป็นวัตถุดิบ ซึ่งเรามีทะเลอยู่หน้าบ้านอยู่แล้ว และที่สำคัญเราอยากทำงาน เราอยากจะมีกระบวนการทำงานที่เชื่อมโยงกันก็คือประมงพื้นบ้านที่มีอยู่ แล้วนำปลาจากพ่อประมงเราเนี่ย มาแปรรูปเพื่อยกระดับราคาสินค้า เพื่อให้เป็นสินค้าโอท็อปการแปรรูปของเราตอนนี้ไม่ใช่แค่ปลาหวานโรยงาอย่างเดียว เรามองว่าเอ๊ะวัตถุดิบที่มีอยู่จากเดิมเราทิ้งค่ะ เช่นหัวปลาก้างปลาเราทิ้ง แต่ปัจจุบันนะคะเราเริ่ม เอามาแปรรูปใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งสร้างมูลค่าเพิ่มได้ดีมากๆ โดยเฉพาะผงโรยข้าวที่เราทำจากก้างปลาเนี่ยค่ะ แล้วก็หัวปลาที่เรามาทำเป็นน้ำพริกเสริมแคลเซียม ซึ่งผลิตภัณฑ์ทั้งสองอย่างเนี่ยถือว่าเป็นนางเอกของกลุ่ม เราได้ขายในราคาหลักพันต่อกิโลกรัม แต่เราก็ยังติดปัญหาในเรื่องของตัวเนื้อปลาหวานกำลังหาวิธีการว่าตัวเนื้อปลาเนี่ยจะทำยังไงให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ตลาดต้องการมากขึ้น แล้วก็พร้อมทานนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ เราก็สามารถที่จะสร้างงานสร้างอาชีพให้กับกลุ่มแม่ๆคนในพื้นที่ชุมชน ความฝันของกลุ่มสตรีชาวเลปานาเรก็คือเราอยากจะให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนของเราเนี่ยค่ะ เป็นโรงงานเล็กๆ ที่เป็นที่พึ่งให้กับพี่น้องในพื้นที่ทุกรูปแบบทุกระดับ